รัฐบาลเตรียมเปิดรับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่สำหรับประชาชนที่เคยลงทะเบียนในรอบที่ผ่านมาแล้วและประชาชนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนต้องลงทะเบียนตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใหม่ทุกคนเช็คเงื่อนไขด่วนก่อนเปิดลงทะเบียน การลงทะเบียนแบ่งเป็นสองกรณีคือกรณีที่หนึ่งผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการไม่มีครอบครัวโสดสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยโดยไม่ต้องยื่นเอกสารประกอบที่หน่วยรับลงทะเบียนกรณีที่สองผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมีครอบครัวหมายถึงผู้ที่จดทะเบียนสมรสหรือมีบุตรโดยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่อยู่ในสถานะบิดาหรือมารดาของตนโดยกำเนิดสามารถลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์และยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนพร้อมเอกสารหลักฐานที่หน่วยรับลงทะเบียนที่กำหนดไว้หรือสามารถสมัครลงทะเบียนด้วยตนเองได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนเงื่อนไขคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนเริ่มต้นมีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปไม่เป็นพระภิกษุสามเณรผู้ต้องขังข้าราชการพนักงานราชการลูกจ้างผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับเงินบำนาญหรือบำเหน็จรายเดือนรัฐวิสาหกิจข้าราชการการเมืองและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รายได้ของผู้ลงทะเบียนต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีและรายได้เฉลี่ยของครอบครัวผู้ลงทะเบียนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีถ้ามีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐของผู้ลงทะเบียนมีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีสำหรับครอบครัวทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนมีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้แต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ วงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยรวมไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะรวมไม่เกิน หนึ่งล้านบาทต้องไม่มีบัตรเครดิตอสังหาริมทรัพย์ของผู้ลงทะเบียนกรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรหรือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินหนึ่งไร่กรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินสิบไร่บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวากรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวห้องชุดกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันต้องมีพื้นที่ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรต่อคนหากกรณีเป็นเจ้าของห้องชุดร่วมกันไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินสองไร่กรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบไร่บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวกรณีเป็นเจ้าของแยกจากกันต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาต่อคนหากกรณีเป็นเจ้าของร่วมกันไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา ช่องทางการลงทะเบียน ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือหน่วยรับลงทะเบียนทุกแห่ง ได้แก่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสินทุกสาขาในจังหวัดนครสวรรค์ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ และสำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนที่กำหนดไว้ทุกแห่ง และเครือข่ายกำนันผู้ใหญ่บ้าน โปรดตรวจสอบและเตรียมบัตรประชาชนตัวจริงแบบสมาร์ทการ์ดให้พร้อมในการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบใหม่เร็วๆนี้